ครับตอนนี้ลุงตู่อยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีครับ มา ดูการวิ่งควายครับประเพณีการวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีนะครับ เดี๋ยวลุงตู่ก็จะพาเข้าไปดูในงานเลยนะครับผม เข้าไปดูในงานเลยเดี๋ยวก็บ่ายๆก็จะมีการแข่งขันวิ่งควายครับผม ติดตามรับชมเลยนะครับเดี๋ยวพาไปเข้ามาในงานเลยครับตามลุงตู่มาเลยครับไปเลยครับเข้าไปดูในงานเลยครับผม ไปชมบรรยากาศในงานเลยครับ ไปนะครับไปดูชมในงานเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเนาะ ตะกร้อแข่งขันตะกร้อ แข่งขันตะกร้อลอดห่วงนี่นะครับตะกร้อครับ
สองร้อยยี่สิบคะแนน
ตะกร้อลอดห่วง ดูตะกร้อครับดูตะกร้อ นี่เลยครับตะกร้อครับ ดูชมบรรยากาศรอบๆงานเลยนะครับ มาเลยชมบรรยากาศรอบๆมาดูควายเผือก โอ้ควายน่ารักนะควายเนาะ นี่เลยมาดูเลย
ชมการซ้อมฝีเท้าควายนะคะ
ควายครับควายสวยงามมาควายอ่ะ
แข่งทุกตัวเลยนะคะ
อาบน้ำอากาศมันร้อนเนาะ
แข่งทุกตัวเลย
อากาศมันร้อนอาบน้ำให้มันเลยครับ
เราจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาเก้านาฬิกาขึ้นไปนะคะจนกว่าจะถึง
ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นสนามวิ่งควายนะครับ
จะไม่ แนะนำให้ท่านอัดเสียงอุปกรณ์นะคะอยากจะ
ตรงนี้ก็เป็นสนามวิ่งควายเนาะ ตอนนี้กำลังมีการแข่งขันนะครับ
เสริม ทางขายของนี่เปิดเลยค่ะตอนนี้มีลำโพงบลูทูธ
เดี๋ยวลุงตู่จะมาดูว่าเป็นยังไงนะครับ
เปิด ค่ะมันคือ
ดูควายครับดูควาย
เสียงที่ความจริงไม่เอาจดหมายเล็กๆมาหาหนูแล้ว
นี่ครับสนามวิ่งควายครับ
กรุณาเบาเสียงในการ
สนามวิ่งควาย
ไม่ต้องเป็นใจแบบนี้ไม่เอาแล้วนะคะปีนี้ไม่ยอมแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเส้นชัยไปทางไหน
ที่แล้วนะคะ
คนเยอะเนาะ
ขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะคุณครูวัฒนา อ่า เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะคะเดี๋ยวเอ่อขบวนเวียงกันทั้งสิบสอง สิบสองการเนาะ สิบสามการนะคะมาถึงพิธีกรมาถึงเอ่อเวทีใหญ่พิธีกรสาวสวยจะต้องเงียบเสียงนะคะเพราะไม่เงียบเสียงไข้ก็จะไม่ขึ้นนะคะ
โอ้ไปดูควายสวยไปดูควายก่อน
เพราะว่าทำพิธีการในนู้นจะใช้เสียงนะคะเราจะไม่มองไม่เห็น อ่า สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วฝูงควายแต่ละฝูงนี่เขาจะไม่คุ้นชินนะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ควายควายเดี๋ยวไปดูวิ่งควายกันเนาะ
ที่อยู่สนามแห่งนี้ปรบมือให้กับน้องควายและท่านเจ้าของควายหน่อยค่ะ